เก่งมากค่ะ บันไดลงมาก็ไม่ชันมากเนาะป๊าป๊าเนาะ ว้าว น้ำใสมากเลยเจ้าหมิง อุ้ยมีปลาด้วย
เย้ มันนายออกทางนี้ ทะเลสาบ
นั้นด้วย ว้าว เห็นวิวด้านหลังไหมสวยมากเลยตรงนี้นะคะที่เรากำลังจะเดินข้ามไปเนี่ยนะคะ
เห็นค่ะสวย
เป็นกระจกใสมองทะลุไปด้านล่างได้นะคะ ตอนนี้เราก้าวขาไม่ออก อย่าว่าแต่ลูกคอกระดาษแม่ยังก้าวขาไม่ออก ใครอยากเสียวมากนะยางกระจกก็เสียวได้ กระจกของเราออกแบบมาอย่างดีมากเลยนะคะ หนา ดูนะคะว่าสูงแค่ไหนค่ะเหี่ยวสิแตกแล้ว จะมีไม่กลัวแล้วมาจิโบไปเดินไปกับมีไปเดินไปเลย
สูง
นี่เห็นไหมมามีเดินได้แล้ว กระจก Skywalk ของเรานะคะ จะมีทั้งหมด 3 ทางนะคะ อันนี้คือจุดที่ 1 แล้วก็จุดที่ 2 แล้วก็จุดที่ 3 ตอนนี้ก็จะมีแต่ความสนุกสนาน
เหมือนเกมปลาหมึกนะคะ ถ้าใครล่วงลงไปใครน้ำหนักเยอะก็จะล่วงลงไปเลยนะคะ อย่างเช่นมามีนะคะตัวอ้วนเยอะนะคะ
เหรอคะ พอเรามองไปตรงจุดนู้นนะคะ ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์เห็นไหมคะป๊าป๊า
ชอบ
ลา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 
เต้นแบบนี้แหละ
ชิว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 เปิด
ชิว
9 โมงเช้าถึง 17 นาฬิกานะคะ โซนนี้สูงสุดเลยนะปั๊บ เรามาถึงแล้ว Skywalk ที่เขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ว้าวป้าดูน้ำดิ สวยจังเลย เห็นไหมลูก
สวยมาก
อาคารสิรินธรประภากร
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องเจหมิงและน้องจีโบ จะพาเพื่อนๆมาที่ Skywalk เขื่อนสิรินธรกันค่ะ
ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วตามมาเลยค่ะ ต้องใส่ถุงเท้าทุกคนเลย
อาคารสิรินธาประภากร
โอเค ใส่เจลค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ สวยมากเลยขอ
สวยมากเลย ลองทำบันได
ลองทางบันไดมันใกล้ดี
ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปทางนี้
ไปถ่ายรูปกันก่อน
กดไลค์ให้หน่อยค่ะ โอเค บอกจิโบหน่อยเดียว
สวยอ่ะพี่โบเห็นไหมควัน
เห็น
เหมือนละอองน้ำเลยเราไปดูใกล้ๆกันเถอะ
ว้าวบรรยากาศดีมากเลย
เราจะตกลงไปไหมอ่ะ
ทะเลสาบ
แต่เราตรงสกายวอล์ก
แล้วเราจะยืนได้ไหมอ่ะตรงน้ำอ่ะ
ได้สิคะ มาแล้ว
เย้
ใช่ไหมเห็นไหมข้างล่างมีจุดชมวิวตรงนั้นด้วย
เห็นค่ะ
ว้าวเห็นวิวด้านหลังไหมสวยมากเลยปะ
เห็นค่ะสวยมากเลย
มองไปข้างหน้าไม่มองลงข้างล่างนะคะมองไปข้างหน้าอย่างเดียวจับมือกันไว้แล้วไปด้วยกันในส่วนด้านนี้เราจะต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะ
ค่ะ ถอดเลย
ถอดรองเท้าค่ะ
โอ้
โอเคค่อยๆเดินนะแล้วค่อยๆเดินเข้าไปนะคะ
ค่ะ <gasps> มามีกระจก
น้องเจหมิงน้องจิโบพากันจับมือกันเดินเข้าไปเลยนะคะตรงนี้นะคะที่เรากำลังจะเดินข้ามไปเนี่ยนะคะเป็นกระจกใสมองทะลุไปด้านล่างได้นะคะไปเลยเจหมิงจับเดินไปเลยลูกหมิงอย่ามองข้างล่างสิลูกหมิงเดินตรงไปเลย มาเร็วจิโบ ไม่โบต้องมาด้วยกันไม่งั้น
น่ากลัวสุดๆ
ไม่ได้ไปด้วยกันเลยนะ
เสียว
เสียวเดินไปเลยเดินตามฟ้าไปเลย ตามป้าไปเลยนะคะโบมาไม่งั้นจะไม่มีคนรับโบไปนะไปโบคนอื่นเขาก็จะเข้าเหมือนกันลูกเร็ว
ฝั่งนู้นก็มี
ไปเร็วๆไม่งั้นไม่มีเพื่อนรออยู่นี่นะไปมิจะเดินตามไปไปเร็วๆ ไปมิเดินตามไปไปเลย เจะหมิงมองข้างนอกลูกหมิง กระจกหนาอยู่ลูกไม่ต้องกลัวเป็นกระจกใสนะคะเราก็จะเดินไปเลยค่ะ ไปเดินไปเลยโบมาไปเลยหาป๊า ไป <laughs> ไม่มีอะไรไปป๊าจับลูก โบก็อย่ามองข้างล่างสิถ้าโบไม่มองข้างล่างโบจะไม่กลัวโบมองป๊าป๊า
เล่นเดินได้แล้ว
ไปจะหมิงเดินไปหาป๊ากลางๆไป
เดี๋ยวแป๊บได้ไหม
<laughs> ตอนนี้เราก้าวขาไม่ออก <laughs> ไปจะหมิงจับน้องไปลูกให้ป๊าจับไป จับป๊าสิหนูจะไปกับเจ้หรือไปกับป๊า
ป๊าป๊าจะพาหนูไปโลก
ไม่ไปตรงกลางไปกับเจเจเจหมิงไปเจเจจับน้องประคองน้องไปจับเจ้
นี่เจ๊ก็กลัวเหมือนกันนี่แหละเจ๊กลัวเจ๊ตกนี่แหละ
ไม่ตกมองไปข้างหน้าไปเดินไปเลยเร็วๆน่าเห็นไหมดูป๊าเล่นเฉยเลยอ่ะหมิงก็อย่ามองข้างล่างสิลูกหมิงมองข้างบนนู่น ไปเร็วๆ <laughs> โอ้ยจิโบเก่งมากๆเลยเห็นไหมพี่คนสวยบอกว่าช่วยลุ้นช่วยลุ้น <laughs> อย่าว่าแต่ลูกขอกระดาษแม่ได้กาวขาบออก <laughs> เขาอยู่ซ้ำนี่เลยบอกเขาเสียเขาไปบ่ได้แล้ว <laughs> ใครอยากเสียวมากเด้อยางกระโจกกระเสียวได้ ดูดาวหน่อยลูกบอกน้องดูดาวเร็วเอามิงโบถ่ายรูปคู่กันหน่อยเร็วโบเก่งมากเลยลูกโอเคไหม ไม่เอาแล้ว กระจกของเราออกแบบมาอย่างดีมากเลยนะคะหนา อย่ามา ดูนะคะว่าสูงแค่ไหนค่ะ
มันสูงจนเสียว
เอาอย่างเมื่อก่อนนะ ห้องพอถ่ายดอกรูปนิ่งมองนี่ ไปทางนู้นไม่ลูกนุ่นเดี๋ยวเราตบ โบมันนี่แกจะไต่ไปไหนพี่เขาบอกว่าให้มองท้องฟ้าไว้ เงียวสิแตกแล้ว เปล่าถ่ายรูปนิ่งเถอะเอามามิงอย่ามาจับ ด้วย love ๆค่ะเด็กๆจิโบ love ๆค่ะ กดไลค์ค่ะ ยังข้างจิโบโบเก่งมากยิ้มหวานมองกล้องไว้ค่ะยิ้มหวานโบ action ด้วยค่ะกดไลค์หน่อยแล้วเจมิงไม่กลัวแล้วมาจิโบ
เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์ความสูงกันค่ะ
ไปเลยเดินไปเลย ไปเดินไปกับมีไป
สูง
มองไปข้างหน้านะไม่มองข้างล่างนะไปเลยโอ้ยไม่มีอะไรเลยโบเดินได้เลยอ่ะปกติว้าวเจมิงเดินได้ชิลมากเลยเจมิงเก่งมากเลยค่ะเยี่ยม
อยากเดินไปอีก
เย้ ไปดิไปดิไปกับน้องก็ได้ เอาลองค่ะ โอเค โอ้ไม่เอาก็ไม่เอาเดินไปเลย ตอนนี้นะคะเราเดินบนกระจก
สนุกมาก
Skywalk ซึ่งกระจกมีความหนามากมองลงไปข้างล่างก็จะสูงมากเลยนะคะ
หนูไม่กลัวแล้ว
ใช่ มองไปด้านหน้าน่าจะเป็นเขื่อนเนาะป่ะเนาะน่าจะเป็นเขื่อนน้ำเขื่อนของสิรินธรไหม
สวยมากเลยอ่ะน้ำเขื่อน
น้ำเขื่อน ใช่
จับแต่เราไปได้ทำไมหมามีไม่เรามายืนตรงกลางบ้างอ่ะ
ด้านล่างนะป๊าป๊ามองลงไปก็จะเป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะป๊าป๊าเห็นไหมน่ะข้างล่างว้าว นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปกันเยอะมากเลยนะคะเดินได้เลยเพราะว่ากระจกมีความหนามากสามารถขึ้นได้15คนนะป๊าป๊าต่อรอบเก่งมากเลยมาเลยนี่เห็นไหมมันมีเดินได้แล้วอ่ะจำกัดจำนวนคนเข้าทางเดินพื้นกระจก15คนจุดวางรองเท้าสำหรับคนสวนเดินใส่ได้ค่ะ
นี่ไง
เดินได้ไหมก่อน
หลวม หลวม
ค่อยๆเดินนะคะค่อยๆเดินเดินเบาๆ
เหมือนไม่กลัวเลยอะมามิพอใส่รองเท้า
ก็ไม่กลัวอยู่แล้วไปเลยน้องโบใส่ไหมหรือไม่ใส่
มามิลองใส่ดูแล้วมามิก็ลองเข้ามาดู
ค่อยๆโบค่อยๆเดินค่ะ
โอ้ โห ใช่
อ่ะเดินแบบให้ป้าดูหน่อยเร็ว
หนูอยากอยู่ข้างบนตลอดเลยหนูอยากมีบ้านอยู่แถวๆนี้
อะไรอ่ะเราไม่รักบ้านตัวเองเหรอ
เจ๊รักอยู่แต่อยากให้บ้านเรามาอยู่แถวนี้
แค่มาเลยเดินมาหามามีแล้ว เดินอย่างนี้มาเลย ว้าว มาเลยน้องจีโบเดี๋ยวเราจะไปจุดที่2กันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
กระจก Skywalk ของเรานะคะ จะมีทั้งหมด3ทางนะคะ อันนี้คือจุดที่1แล้วก็จุดที่2แล้วก็จุดที่3เราไปจุดที่2กันเลยไหมลูก
ค่ะไปกันเลย
จุดที่2โซนด้านนี้มองทะลุออกไปก็จะเห็นแม่น้ำเห็นภูเขาด้านหน้าเห็นไหมเจหมิงไปเลยลูกไปได้เลยจีโบไปได้เลยค่ะเหมือนกันค่ะมา
เห็นค่ะ มามีตรงนั้นยาวมากเลย
พอเราเดินไปเรื่อยๆเราก็จะเกิดความชินแล้วก็ ละลายพฤติกรรมความกลัวก็จะหายไปตอนนี้ก็จะมีแต่ความสนุกสนาน
แต่เราไม่ต้องกลัวเลยนะคะเนี่ยพื้นน่าจะเหมือนเกมปลาหมึกนะคะถ้าใครร่วงลงไปใครน้ำหนักเยอะก็จะร่วงลงไปเลยนะคะอย่างเช่นมามีนะคะตัวอ้วนเยอะนะคะ
เหรอคะ ไหนน้องจิหมิงเดินแบบให้ดูหน่อยสิคะนี่หมุนด้วยค่ะนี่เหรอคะนักเดินแบบ เอ้ย ช้าๆค่ะ ค้ำสเอล หมุนค่ะ โอเคเลย
ว้าวสูงมากว้าว เจียวลองปล่อยเจดู ลองปล่อยเจดูลองดู
เดี๋ยวพอเรามองไปตรงจุดนู้นนะคะก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์เห็นไหมคะป๊าป๊า
ชม
เห็นไหมนู่นแผงโซลาร์เซลล์จีโบเดินมาเลยลูกเก่งมากค่ะไปเล่นกับเจเจเจหมิงเลยนะคะ
ซื้อจื้อซื้อ
ใช่แผงโซลาร์เซลล์อยู่กลางแม่น้ำ
ไม่เอามาตื้อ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 
โอเคเต้นตรงนั้นหน่อยแล้ว เต้นอย่างนั้นแหละชวนน้องเต้นด้วยค่ะ
เจียวมาเต้นกันสิมา
แล้วเดี๋ยวมีมามีเลี้ยงไอติมโมจิ
มามีจะเลี้ยงไอติมโมจิเร็วๆจิโบ มาจับเจ๊ก็ได้
เนี่ยเต้นเล่นด้วยกันกับเจ้
เหมือนเมื่อกี้เนี้ยเจ๊ไม่ให้ปล่อยเลย
เจ้รักน้องเจ้อยากได้ไอติมโมจิใช่ไหม
ค่ะ
พาน้องเต้นไอติมโมจิ
มา จับมือเจ๊ด้านหนึ่งทีโบไปเถอะ
เอามาเจหมิงเต้นคนเดียวเลยเนี่ยเจหมิงเต้นโชว์ตรงนี้อะ
ขอรอบเดียวขอรอบเดียวนะขอรอบเดียว Show me fire home happy now
เต้นกลางๆโอเค ไม่ร่วงค่ะกระจกนี้เขาทำแบบหนามากเลยนะคะ
รักทุกคนนะคะ
ไม่ลื่นค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อยู่ที่ Skywalk เขื่อนสิรินธรค่ะพอมาถึงตอนแรกหนูก็กลัวอยู่นะคะตอนที่สองหนูก็ชินแล้ว
ใช่ไหมตอนแรกๆหมอมีก็กลัวกลัวมากขาสั่นเหมือนจะฉี่ราดเลยแต่พอเริ่มเดินไปเรื่อยๆเริ่มมีความมั่นใจว่ากระจกมันหนาจริงฮุลลาฮุลลา ฮุลลาฮุลลาในทะเลฮุลลาฮุลลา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 
โบเชิญ
ไม่เต้นอย่างนี้เต้นอย่างนี้
โอ้ ไม่ต้องกลัว นี่เต้นแบบนี้เต้นแบบนี้แหละ
หันหน้า ชิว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 
ชิวๆ เนี่ยเต้นตามแบบนี้เลยนะ ดูดูดู
ใส่แดกแรงๆ
เลยเลยเฮ้ฮ่า
เราจะไปไหนกันคะ
ไป Skywalk โซนที่3นะคะ
โอเคไปเลยค่ะ
ตรงนี้จะชันนะ
ไปเลยไปเลยเดินขึ้นไปเลยเดินขึ้นไปเลยลูก
ขึ้นไปเรื่อยๆเลย โอ้ ขอโทษ
โอเคไปเลย ไปเลยคะ
แม่หมีจับหนู
โอเคโอ้หนูจะเดินเองป่ะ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  ไม่ถามน้องนะคะโอ้เงียบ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 โอ้ไม่เอา
หนูพาน้องเดิน หนูพาน้องเดิน
น้องกลัวลูก โอเคมิโอมิโอมาโอ้ลูกรักโอเคไหม
จุดวางรองเท้าของเยอะอยู่นะ
โอเคไหมคะ ไป เราไปโซนที่3กันเลยปะปะปะสะพานเนี่ยจะยาวกว่าเพื่อนยาวที่สุดสูงอยู่นะ Skywalk ที่เขื่อนสิรินธรเปิด 9 โมงเช้าถึง 17 นาฬิกานะคะแล้วโซนที่ 3 นี้จะมีความยาวยาวที่สุดโซนนี้สูงสุดเลยนะป้าพอมามีมองลงไปอ่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายบรรยากาศข้างล่างตรงนู้นมีจุดชมวิวตรงนู้นด้วยไปเลยน้องจิโบไปกันเลยค่ะขาข่อยสั้นแล้วเธอว่าเกินเนี่ย <laughs> สั้นเขาสั้นเขาปวดเหี่ยวเขาละเด้อปฏิตานี่ถึงแล้วค่ะชัยชนะเป็นของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูโซนถ่ายรูปข้างล่างโอเคไหมใส่รองเท้าก่อนนะคะ
หนูก็ไม่กลัว
สามารถมองทะลุลงไปได้เลยว่ามันสูงขนาดไหน
ตรงนั้นหนูไม่กลัวแปลว่าตรงนี้หนูก็ไม่กลัว
ป้าต้องไปมองพูดมันจังสีเสียว
มามี
มองนี้มันยังว่าทันเสียว
ดู เราต้องขึ้นมาทางนี้เลยนะ
ใช่เราต้องลงโขดหินนักท่องเที่ยวก็มาเยอะเหมือนกันเนาะวันนี้เนาะตรงนี้นะคะมีทางเป็นบันไดลงมานะคะ
ไป
เราก็จะผ่านโขดหินลงไปนะคะ
ถึงแล้วจิโบ ไปกันเลยจิโบถึงแล้ว
ระวังนะลูกระวังนะมาทางนี้ค่ะมาทางนี้ค่ะระวังเลื่อนพื้นที่ต่างระดับเข้าใจไหม
โอเคไหมจิโบระวังลื่นด้วยนะ
มีจับน้องเองลูกค่อยๆเดินนะคะไม่รีบโอเคไหมลูกค่อยๆเดินเก่งมากค่ะทางลงตรงนี้เริ่มจะเป็นโขดหินแล้วนะใครเหนื่อยก็สามารถนั่งพักได้
เจ๊ก็ไปไม่เป็น
<laughs> บันไดลงมาก็ไม่ชันมากเนาะป๊าป๊าเนาะ ลงได้โอเค
ชันมาก
ระวังนะคะระวังตกน้ำนะลูก
ระวังตกตรงนี้นะ
ค่ะมาแล้วเจมิงจิโบ ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดชมวิวโซนด้านล่างนะคะ ว้าวน้ำใสมากเลยเจมิง มีปลาไหมลูกอ่ะขอถ่ายรูปนิ่งหน่อยนะเดี๋ยวเรามากระโดดพร้อมกันหน่อยแล้ว กระโดดแล้วก็เย้ขึ้นพร้อมกันนะนับ1 2 3
เย้
ไปกลับได้แล้วอุ้ยมีปลาด้วยพี่เขาบอกว่ามีปลาด้วยอ่ะน้ำใสมาก ลองไปจับปลากันไหมน้ำใสมากว้าวว้าวว้าวน้ำใสจริงๆ
ทางนั้น
ไปกันเลย
ใครจะไปถึงก่อนกันนะ ว้าว
อยากให้มันตกลงมาเยอะกว่านี้อยากให้มัน
ว้าว ก้อนหินบักเกลือ
มันลื่นมาก
เจหมิงใครไปถึงสนามกลางนั้นคนนั้นชนะ
เย้
โอ้นาย
ออกป๊าป๊ามาโอด้วยโอ้นายออกใครไม่เปลี่ยนเป็น
ป๊าป๊าจะไล่เรา
มาทางนี้ที่มา หาที่มัน
ป๊าป๊าเด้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 
นี่
หรือ
ต้องนำหินใหญ่ๆมาเยอะๆนะ
หินใหญ่
ต้องการหินใหญ่ๆมาเยอะ
ๆนี่หรือคือหินใหญ่ในประเทศนี้
ค่ะ
นี่ไงหินใหญ่
ไม่โยนจีโบไม่โยน อยู่ตรงนี้นะ
นี่ไงเอื้อ เอื้อ หนักมากเลย ว้าว แตกเลย นี่ไง นี่ไง หาเจอแล้ว
เอาวางไว้ ตัวนี้ไม่หนักเอาตัวนี้ก่อน
ไม่หนัก กลิ่น หอมใหญ่ หินที่มันใหญ่ๆอ่ะ ส่วนหินเล็กเอามาวางตรงนี้ จะเอาหินเล็กแล้วไหม เจ๊ก็อยากได้หินเล็กด้วยนะ เออ
เหมือน30สนามฟุตบอล
ขาขึ้นเป็นไงวะ
ฮะ เริ่มเหนื่อยแล้วหอบ ค่อยๆระวังนะลูกนะ
ใส่
เป็นยังไงคุณขึ้นราคาเหรอ ระวังนะระวังหอบ
หลังเที่ยวปีใหม่คงปวดขากันน่าดู
ตอนเดินลงอ่ะแบบชิวๆแต่ตอนเดินขึ้นอ่ะ รู้สึกหนักขา